ก็คือเมื่อกี้ได้ดูบรรยากาศด้วยก็คือทุกคนเนี่ยคือแบบออกรถกันสุดๆเลยค่ะ สนุกสนานมากๆเลยค่ะ ห้องเรียนที่นะคะก็คือจะเป็น Interactive Whiteboard ทั้งหมดนะคะ ซึ่งคนไทยนะคะพี่บีสอบถามมาแล้วก็จะมี สิบสี่ คนนะคะ บรรยากาศก็คือสวยสุดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่บีอยู่ที่เมือง Queenstown นะคะ ที่นิวซีแลนด์นะคะ อยู่ที่โรงเรียน LSNZ นะคะ ซึ่งชื่อเก่าเนี่ยคือ Language School of New Zealand นะคะ เดี๋ยวพี่บีพาไปดูบรรยากาศรอบๆโรงเรียนกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ โรงเรียนนี้นะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองนะคะ ยี่สิบ นาทีค่ะ โดยบัสค่ะ คือไม่ได้ไกลมากค่ะ เดินตรงมาทางขวามือของพี่บีนะคะ จะเป็นบอร์ดกิจกรรมนะคะ น้องๆสามารถมาลงชื่อนะ เข้าร่วมได้เลย กิจกรรมบางส่วนก็จะฟรีนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น Extreme Queenstown นะคะ ก็คือจะมีราคาบอกอยู่ตรงนี้นะ ก็จริงๆแล้วราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แต่ว่าถ้าสมมติว่าไปกับโรงเรียน LSNZ นะคะ ก็คือจะเหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้า นะคะ ส่วนกิจกรรมขี่ม้านะคะ พี่ว่าอันนี้น่าสนใจมากๆเลย ถ้าแบบมีโอกาสเนี่ยอยากให้น้องๆแบบลองราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ก็คือจะมีน้องเนี่ยลงชื่อมาแล้วนะและทางซ้ายของพี่บีนะคะ น้องจะเห็นว่าจะมีตารางกิจกรรมของ Job Club นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะจะจัดขึ้นทุกๆวันจันทร์นะคะ น้องๆคนไหนที่กังวลใจว่าเออจะหางานไม่ได้ หรือว่าเขียนเรซูเม่ยังไงก็สามารถมาร่วมกิจกรรมนี้ได้เลย ห้องเรียนของที่นะคะก็จะจัดคอนเซปต์ตามสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในเมือง Queenstown นะคะ อย่างห้องนี้นะคะคือ Coronet Peak นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ชื่อดังมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะ และหันมาเห็น Happy Birthday Board นะคะ โรงเรียนนี้ดูอบอุ่นมากๆเลยค่ะคลาสนี้นะคะเป็นการดีเบตกันนะคะ ก็คือเมื่อกี้ได้ดูบรรยากาศด้วยก็คือทุกคนเนี่ยคือแบบออกรถกันสุดๆเลยค่ะ สนุกสนานมากๆเลยค่ะ ส่วนห้องนี้นะคะ ชื่อว่า Routeburn นะคะ น้องๆก็กำลังเรียนกันอยู่ค่ะ ถัดมานะคะคือ Milford Sound ค่ะ นอกจากเป็นห้องละหมาดแล้วนะคะ ก็ยังสามารถใช้เป็นห้องเรียนได้ด้วยค่ะ ห้องเรียนที่นะคะก็คือจะเป็น Interactive Whiteboard ทั้งหมดนะคะ แม้แต่ข้างนอกนะคะ ก็ยังจะเป็น Interactive Whiteboard เนาะ ซึ่งน้องๆจะเห็นเลยนะคะ ว่าอันนี้จะเป็นตารางการเรียนของน้องนะคะ แล้วก็จะมีเลเวลค่ะ ซึ่งห้องที่เรียนที่นี่นะคะ จะมี เจ็ด ห้องค่ะ แล้วก็มีนักเรียนเนี่ย maximum ต่อห้องเนี่ย สิบแปด คน ซึ่งคนไทยนะคะ พี่บีสอบถามมาแล้วก็จะมี สิบสี่ คนนะคะ ซึ่งจะมีนักเรียนของ IEC ด้วยนะคะ ที่มาลงเรียน หนึ่ง ปีเลยค่ะ เต็มๆ ก็คือน้องเนี่ย happy มากๆเลยนะคะ ข้างหลังของพี่บีนะคะ ก็จะเป็น common area นะคะ น้องๆจะมาเบรกหรือรับประทานอาหารตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะมา chit chat กับเพื่อนตรงนี้ค่ะ ก็คือโอเคมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราแอบไปดูบรรยากาศข้างนอกโรงเรียนกันนิดนึงนะคะ ว่าวิวเนี่ยจะสวยแค่ไหนเนาะของเมือง Queenstown นะคะ บรรยากาศคือสวยสุดๆเลยค่ะ ทำไมอิ๋วถึงเลือกเมืองนี้นะ
ตอนแรกไม่รู้จักเมืองนี้เลยแต่พอเอาชื่อไป
อืม
search คือเห็นรูปแล้วก็โอเคเลือกเมืองนี้ เพราะแบบธรรมชาติแล้วมันแบบมันสวยเลือกที่นี่เลย
ดูใช่ เห็นน้องอิ๋วก็คือได้งานตั้งแต่แบบเดือนแรกๆเลยเนาะ ก็คืออยากแบบรู้ว่าอิ๋วทำงานอะไรแล้วแบบเพียงพอค่ากินอยู่ไหมที่นี่อะจ๊ะ
ใช่ ตอนแรกทำงานอยู่ร้านเป็นร้านไอติม
อืม
ก็พอแบบ cover ค่าใช้จ่ายแต่ละ week แต่ละ week เพราะว่าเขาจะจ่ายเป็น
อืม
week อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเค แล้วหลังจากนั้นก็เหมือนได้งานที่ได้เงินเยอะกว่า
โอเค ก็คือไม่ต้องขอที่บ้านแล้ว
<laughs> ก็ย้ายงานใช่ไม่ต้องขอที่บ้าน
ใช่อิ๋วชอบทำอะไรที่นี่บ้างแบบมีอะไรให้ทำไหมเมืองนี้
ปกติอยู่ก็จะชอบแบบไป hiking
อ่า
ถ้ามีเวลาเพราะว่า hiking ที่มันปลอดภัย มันไม่มี
อืม
สัตว์อันตรายเหมือนเหมือนที่ไทยที่ประเทศอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเกิดน้องๆที่จะมาเริ่มเรียนคิดว่าอยากให้มาฤดูไหนกัน
ถ้ามา summer มันก็จะแบบปรับตัวง่าย เพราะอากาศมันก็จะคล้ายๆหน้าหนาวที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หา
อืม
ใช่
งานก็จะง่ายกว่าฤดูอื่น
ใช่ค่ะก็จะง่ายเพราะว่าเหมือนมันก็เป็น high season ของของนักท่องเที่ยวที่
แล้วตั๋วเครื่องบินไม่แพงหรอมา high season
ก็นิดนึงค่ะ <laughs> ไม่แต่แต่ว่าถ้าถ้าแบบมีแผนจะมาแล้วแบบว่าจองก่อนสักเดือนสองเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆแต่ไหวอยู่
ก็จะถูก
อือฮึ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับโรงเรียน LSNZ ที่พี่บีพาทัวร์นะคะ ที่ Queenstown นะคะแล้วก็บอกเลยว่ากำลังจะเปิดอีก campus นึงนะคะ ที่ไคเชิร์ชนะคะ น้องๆคนไหนสนใจโรงเรียนเนี้ยนะคะ สามารถติดต่อพี่ๆ IEC Abroad ตรงนี้ได้เลยค่ะ ยังไงฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย